สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้าวันเสาร์เราคิดถึงพระวาจานะคะ
ใช่แล้วค่ะ รายการของเราก็ส่งเสริมให้คริสตชนทุกคนนะคะ จะได้คิดถึงพระวาจาของพระเจ้าเป็นประจำทุกวันแล้วก็ทุกช่วงเวลาของชีวิตด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วนะคะวันนี้เราอยู่กันที่วัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์พุถ่องนะคะบ้านพุถ่องตำบลลิ้นถิ่นอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะซึ่งวัดก็อยู่ด้านข้างเรานี้เองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วัดแห่งนี้ก็มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเริ่มในสมัยของพระสังฆราชยอห์นบอสโกมานัสจวบสมัยนะคะ
อืม
ท่านก็มีความคิดริเริ่มอยากจะขยายพื้นที่แพร่ธรรมในสังฆมณฑลราชบุรีนะคะ
ค่ะ
ประจวบกับในสมัยนั้นน่ะท่านก็เห็นว่างานของสังฆมณฑลมักจะอยู่ในตัวเมือง แล้วก็อยู่ในโรงเรียนนะคะท่านก็อยากจะขยายงานแพร่ธรรมออกมาตามชนบทบ้างนะคะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็สังเกตได้ว่าท่านก็บอกว่าคริสตชนในบางวัดอะค่ะเริ่มมีจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น
อืม
ท่านก็มีความกังวลว่าต่อไปพื้นที่ที่ดินทำกินเนี่ยจะมีไม่พอนะคะ ท่านก็เลยอยากที่จะหาพื้นที่แห่งใหม่
อืม
เพื่อให้สัตบุรุษเนี่ยจะได้มาทำมาหากินนะคะที่สุดในปี
อืม
1986 นะคะ
ค่ะ
ท่านก็ได้ออกเดินทางกับคุณบุญเลี้ยงจิรวัฒนาพันธ์นะคะท่านก็เป็นคนที่รู้จักกับคนในพื้นที่แล้วก็รู้จักพื้นที่ในเขตกาญจนบุรีอย่างดี
อ่า อืม อืม
ก็ที่สุดก็ได้ค้นพบพื้นที่แห่งนี้นะคะ ที่แห่งนี้นะก็ได้จัดซื้อ
ค่ะ
ที่ดินนะคะ แล้วก็ได้เชิญชวนสัตบุรุษนะคะที่มี
อืม จำนวนมาก
จำนวนมากนะก็คือวัดนักบุญอันตนนะคะ
ค่ะ
วัดดันกระเบื้อง แล้วก็วัดบางตาลนั่นเองนะคะให้มาทำมาหากินที่นี่นะคะ
อืม
แล้วก็เริ่มมีคริสตชนนะคะ ย้ายถิ่นฐานมาทำมาหากินที่นี่มาปลูกพืชผักไร่ทำไร่นะคะ ที่สุดเนี่ยสังฆมณฑลก็เริ่มส่งพระสงฆ์นะคะมา
อภิบาล
ใช่ค่ะมาถวายบูชามิสา
ค่ะ
นะแรกเริ่มก็ทำตามบ้านของ
สัตบุรุษ
สัตบุรุษใช่ค่ะ แล้วต่อมาในปี อีก2 ปีต่อมาค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อวิชาเนี่ยก็ได้เริ่มสร้างวัดไม้หลังนี้ขึ้นนะคะ
อ่า
แล้วก็ได้สร้างเสร็จในปี 1990 แล้วก็เสกแล้วก็ให้ชื่อว่าวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียนั่นเองนะคะ
อืม อ๋อนักบุญประจำวัดก็คือนักบุญฟรังซิสเซเวียร์นะคะก็มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการแพร่ธรรมนั่นเองนะโอเคค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็นัดแขกรับเชิญพิเศษซึ่งเป็นลูกวัดที่นี่นั่นเองครูจอยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่านะว่าเขาได้ใช้พระวาจาพระเจ้าในการดำเนินชีวิตอย่างไร
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะตามมาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
ให้เรานำพระวาจาสู่ชีวิตนำพระคริสต์ออกไปสู่มวลชน ด้วยการกระทำเต็มด้วยความรักมากล้นเพื่อให้ทุกคนได้เชื่อในพระองค์ ให้เรานำพระวาจาสู่ชีวิต เราจะใกล้ชิดพระคริสต์องค์เหมือนดังกิ่งก้านใบยึดติดกับลำต้นจะเกิดดอกออกผลจะเกิด ก็ออกผลมากมายในชีวิต
ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะคะคุณครูบุญยืนปรีชากุลนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะรบ
ะ
ะ
กวนให้คุณครูแนะนำตัวเองอีกสักครั้งนะคะกับท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะ
ชื่อมาริอาบุญยืนปรีชากุลค่ะ อายุ 69 ปี อาชีพตอนนี้ก็เป็นข้าราชการบำนาญและก็เป็นเกษตรกรด้วยค่ะ
อ
อืมื
ม
อยู่ในท้องถิ่นนี้เลยหรือเปล่าคะหรือว่าย้ายมาจากที่อื่นนะคะ
ก็ อยู่นี่ประมาณ 40 ปีแล้วค่ะ เพราะปกติเป็นคน บ้านเดิมอยู่บางนกแขวก
อ
คุณบางนกแขวก
เป็นคนบาง
า
นะ
นกแขวกค่ะ พอมาบรรจุที่นี่ แล้วก็เลยแต่งงานอยู่ที่นี่
ค่ะ
แล้วก็เลยไม่ได้กลับบ้านค่ะ
อืม อืม
อาก็เป็นคนที่นี่ไปโดยปริยายนะคะเ
ค่ะ
<laughs>
ป็นลูกวัดนี้เลยนะคะ
อยู่ที่นี่ประมาณ
ค่ะ
40 ปีแล้วค่ะ
40 ปีอืม
ค่ะ
มากกว่าอายุหนูแล้วนะคะ <laughs> ค่ะก็ดีใจที่ได้ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ก็นอกเหนือจากงานที่ทำประจำอะค่ะก็เป็นเกษตรกรปลูกข้าวโพดหรือปลูกอะไรคะปลูก
ค่ะ ตอนนี้มีปลูกยางแล้วก็ปลูกทุเรียนแต่ทุเรียนยังไม่โตนะคะ
อา
อ
ก็มีแต่สวน
อา
า
ยาง
<laughs>
ค่ะ
อืม
อ๋อแล้วก็ได้มีส่วนร่วมในงานของวัดบ้างไหมคะมีหน้าที่อะไรที่วัดบ้างไหมคะ
ก็ มีช่วยกันก็คือเป็นอะไรมาก็ช่วยกันแต่งดอกไม้ เป็นนักร้อง
อืม
เป็นคน
เออ
ก่อสวด แล้วก็เป็นพิธีกรของงานศพ
ค่ะ
อืม
อื ก็เป็นพิธีกร
ค่ะ
ในพิธีกรรมต่างๆของวัดแล้วก็
ของวัด
ค่ะ
ช่วยทำให้วัดมีความสวยงามนั่นเองนะ
มีชีวิตชีวา
ค่ะ
คะเนาะ
ด้วยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเคยเห็นสามีของคุณบุญยืนเขาเล่นเล่นดนตรีด้วย
นะวัดแห่งนี้ อ
ค่ะ
นะก็เป็นนักร้องนะ
า ครอบครัวที่ใช่เป็นครอบครัวที่
แพ็คคู่
ยึดติดอยู่กับวัด
<laughs> ใช่
แล้วก็ช่วยงานวัดเป็นประจำนะคะ
อา คริสตชนที่นี่เยอะไหมคะประมาณ
ก็ถ้าจริงๆแล้วก็มีเยอะนะคะแต่ที่มาวัดกันประจำก็จะมีประมาณ
อืม
20 กว่าคน
อ๋อถ้าวันอาทิตย์นี้ก็คือเราจะเห็นคริสตชนประมาณ20กว่าคน
อืม 20 กว่าคน อืม
10 กว่าคน 20 กว่าคนแต่ถ้ามีเด็ก
ที่มาวัด 10 กว่าคน อา
อะไรกำพร้าบ้านนิวไลท์มาก็จะเต็มวัดนะคะ
อ
อา
เด็กๆเยอะที่บ้าน
า
เด็กบ้าน
แต่
ใช่ๆเพราะ
มิสตุ๋ย
ไม่มี
กลุ่มนี้
ใช่ไหมคะ
ค่ะบ้าน
อา
ใช่ก็จะ
ครูตุ๋ย
แล้วอย่างงี้เรามาเห็นเมื่อกี้ที่ครูจอยถามเลยว่ามาช่วยวัดยังไงบ้างแล้วก็แล้วได้มีโอกาสได้เคยอ่านหรือว่าศึกษาพระวาจาส่วนตัวหรือว่าพระคัมภีร์อย่างเงี้ยค่ะได้จัดสรรเวลาอ่านพระคัมภีร์บ้างไหม
อืม
มีค่ะ ส่วนมากจะอ่าน คือตื่นเช้าขึ้นมาเราจะไปสวดก่อนนะที่จะไปทำอะไรทั้งหมด
อืม
อืม
แล้วก็อาจจะอ่าน บางครั้งก็อ่านนี่ แต่ถ้าเวลาน้อยบางทีเบื่อตื่นสายอะไรขึ้นมาเงี้ยก็จะเป็นแผ่นเล็กๆ
แผ่นพระวาจ
แผ่นๆอ
นั่นนะ
าแผ่นพระ
อย่างเงี้ยจะอ่าน
า
วาจา
ทุกวันว่าวันนี้พระได้พูดอะไรกับเราบ้างเงี้ย
อื
ดี
ก็จะอ่าน
ม
จังเลยอ่านก็คือเขาอ่านเอง
ประจำพวกนี้
เนี่ยโชว์หน้
ใช่ไหมเตรียมมาด้วยโชว์
ค่ะ
าโชว์นิดหนึ่งค่ะ
ให้กล้องนิดหนึ่งนะคะ
เนี่ยค่ะ
นี่ก็คือสิ่งที่
Bible Diary นะ
Bible Diary ที่
อ่าน
คะ
อ่านค่ะ
เป็นประจำทุกวัน
อืมดีจังนะคะ
เนาะนะคะ
ก็เช้า
เพื่อฟังว่าพระเจ้าบอกอะไรกับเราใน
ใช่
ค่ะ
เช้าวันนั้นเลย
ใช่ค่ะ ก็ที่บ้านก็ถือว่าดีเนาะถ้าเกิดบ้านไหนมี
อืม
กล่องพระวาจาที่สามารถจะหยิบ
ค่ะ
อืม
ขึ้นมาอ่านได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วพออ่านไปเนี่ยมีพระวาจาตอนไหนที่รู้สึกชอบหรือสะดุดใจเป็นพิเศษมีบ้างไหมคะ
ชอบกฎของความรักค่ะที่ว่า
อืม
ความรักต้องอดทนไม่จองหองไม่อะไร
อืม อืม
ความรักสามารถลบล้างความผิดได้อะไรพวกนี้ถือว่าดีและอีกอย่างก็
อืม
อืม
คือขออย่าให้เป็นไปตามใจของลูกแต่ขอ
อืม
อา
ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์
อ
ค่ะ
นี่คือทุกวันถ้าเราจะไปทำอะไรเรา
า ดีจังเลย
อืม
จะมีคำนี้ประจำใจอยู่
อืม
จะได้ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าก็ได้
ค่ะ เราก็เต็มใจรับ
อา
อืมเหมือน
เนาะ
ค่ะ
สิ่งนั้นดีเสมอถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ถูกใจเราแต่ว่ามันเกิดผลดีกับชีวิตเราอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พระวาจาตอนนี้ถือเป็นพระวาจาประจำใจ
อืม
ค่ะ
หรือเปล่าคะ
เลยใช่ไหมคะเนาะ
ค่ะ เรื่องของตามน้ำพระทัยของพระองค์คือถึงเวลาเราเจ็บป่วยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
นี่ช่วงที่ แต่ก่อนนี้ก็ไม่ได้อ่านบ่อยๆนะคะพอมา
อืม
อา
เกษียณแล้ว ช่วงยังไม่เกษียณพอเริ่มอ่านเนี่ยจะไปอ่านตอนนั้นเพราะสกลอยู่
ค่ะ
เราจะมีจัดวันศุกร์ต้นเดือนแบบสัญจรนะคะคือไปตามบ้านวันนี้บ้านนี้
อา อ
อืม
สมมติว่าวันนี้ไปบ้านครูอาทิตย์เดือนหน้าก็ไปอีกบ้านนึงอย่างเงี้ย
า ค่ะ
ไ
แล้วหลัง
อืม
ป
พิธีเราก็จะมี ทำวิธีชุมชนวัดกันค่ะ
แบ่งปันพระ
ค่ะ
ช่วงนั้นคือได้แบ่งปันพระวาจาเราได้รู้ว่าเราจะอ่านยังไงเราจะแบ่งปันยังไง
วาจา
อ
ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ืม
นิดหนึ่งอะค่ะเมื่อกี้ได้ยินที่คุณบุญยืนบอกว่าอะไรนะอย่าให้เป็นไปตามใจเราให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้ามีประสบการณ์กับพระวาจาตอนนี้ไหมคะ
มีค่ะคือตัวเองเนี่ย เนี่ยอย่าให้เป็นเลยนะ อย่างคราวที่แล้วนี่เป็นมะเร็ง
อืม
อย่าให้เป็นนะขอพระองค์
อืม
ขอโปรดช่วยลูกเถอะอย่าใช่นะอย่าใช่นะแต่ปรากฏว่าพอไปตรวจออกมาใช่ก็คือเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์และทีนี้ก็วอนขอว่า
อืมๆ อืม
ตามน้ำพระทัยของพระองค์เนี่ยขอให้ถ้าสมมติว่าจะหนัก ก็ขอให้เป็นเบานะให้
อืม
อื
หายให้อะไรแล้วเราก็จะได้
มอืม
สามารถช่วยงานของวัดได้ต่อไปได้อยู่กับลูกได้อยู่กับครอบครัวอย่างนี้ค่ะ
อื
ก็ผลที่สุดก็
ม
ดีนะ
หายมา4 ปีแล้วค่ะ
อา
ซึ่งไม่คิดว่าจะหาย
อืมมีเหมือนพระอวยพร
นี่คือน้ำพระทัยของพระค่ะ
อืม
โอ้โฮทำให้เข้าใจเลยว่า
ดีจัง
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยจากเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะหนักหนา
ค่ะ
เนาะถ้าเราทราบว่าเราป่วยแล้วยิ่งถ้าเป็นมะเร็งเงี้ยเราก็จะ
รุนแรง
ค่ะ
รู้สึกแบบโอ้โฮเป็นทุกข์ใจหนักเนาะ
เออเนาะ
ค่ะ
แต่พอมีพระวาจาตอนนี้อยู่ในใจ
ก็ทำให้เราเบาใจ
เออจากเรื่องที่หนักก็กลายเป็นเรื่องที่เบาแล้วที่สุดเนี่ยพอเราปล่อยให้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็สามารถเป็นไปได้แม้ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้อย่างที่พี่บุญยืนบอก
ค่ะ ค่ะ
อา
เนาะว่า หายได้ยังไงก็ยังไม่รู้เลยนะคะแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้ว
ก็
ไม่ใช่มีแต่แค่นี้นะคะ
ค่ะ
ยังมีการผ่าตัด อะไรเปลี่ยนสะโพกอีก2
สะโพกเหรอคะอา
อื
ครั้ง เนี่ยตรงนี้ก็คิดว่าตัวเองไม่น่าจะเดินได้ใช่ไหม
ม
อืม
คะ ก็ยังนึกถึงพระวจนะของพระเจ้าที่ พระองค์ทรงรักษาคนง่อยคนเป็นอัมพาต
อื
อืม
อะไรพวกนี้
ม
เวลาจะเข้าห้องผ่าตัดจะนึกถึง
พระวาจาเหรอคะ
ค่ะนึกถึงก่อน
เออ
อืม
ที่สุดก็คือ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์แต่นึก
อืม
อืม
แล้วก็นึกว่าพระองค์ยังทรงรักษาคนที่เป็นง่อยคนที่เป็นอัมพาตคนเป็นโรคเรื้อนได้พระองค์ก็คงจะช่วยลูกบ้าง
อื
นะ
นะเนี่ย
คนที่หนักกว่าเรา
ม
นี่ค่ะค่ะ
หรือว่ามีอาการที่มากกว่าเราก็ยังหายได้เนาะ
จริงๆ เออใช่ต้องมีความเชื่อมากๆ
ค่ะ
ใช่ตรง
ค่ะ
เลยนะคะอย่างเงี้ย
เนี้ยพื้นฐานเราจะเห็นเลยว่าพอเชื่อแล้วก็ยึดมั่นในพระวาจาชีวิตก็
ใช่ๆ
จะดีค่ะ
ง่ายแล้วก็ดีราบรื่นขึ้นเยอะเลยเนาะ
เหมือนพระวาจาพระเจ้ามาหล่อเลี้ยงแล้วก็มาช่วยบรรเทาใจแล้วก็เป็นแนวพูดง่ายๆคือเป็นเหมือนกับแนวทางเนาะให้แม้ว่าเราจะประสบความยากลำบากหรือแม้ในความสุขเนาะมันก็จะมีพระวาจาที่ผุดขึ้นมาให้เราได้นึกถึงเสมอแล้วก็ให้เราได้สนทนากับพระองค์โดยผ่านทางคำภาวนาสั้นๆอย่างที่คุณครูบุญยืนได้ทำนี่แหละเนาะ
ใช่ค่ะ อืม อืม
ก็เชิญชวนเราด้วยเนาะอืม
ด
และยิ่งเรื่องใหญ่ๆซึ่งไม่น่าจะได้เป็นเวลาที่เรารอคอยมานานนานเนี่ย30
ี
กว่าปี
ค่ะ
คือ ขอให้ สามีกลับใจ
เฮ้
อื
ย
ม
เราแต่งงานกับคนพุทธ
สามี
อา
อาค่ะ
เล่าได้ไหมคะเล่า
แต่เ
อา
เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ราอยากจะให้ครอบครัวเราเนี่ย เป็นคาทอลิกทั้งหมด
อาค่ะ
อืม
เราจะทำยังไง แต่ไม่เคยขอนะคะ สวดภาวนาค่ะขอให้สามีกลับใจ
อืม
อืม
ปีนั้น มีซิสเตอร์มาอยู่นะคะคณะธิดาเมตตาธรรม
อา
อาค่ะ
มีซิสเตอร์สุปานีเขาคุยไปคุยมา ซิสเตอร์เขาก็คุยเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องว่า เตอร์อนนาย้ายไปคนเล่นกีตาร์ก็จะไม่มีว่าซิสเตอร์ก็ไม่เก่งอ่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ก็เลยบอกว่า สามีเนี่ยเขาเล่นได้ค่ะ ซิสเตอร์เขาก็ไปคุยนะ
อืม
ตั้งแต่นั้นเขาก็มา
อืม
อืมอืม
เข้าวัดแต่ปกติแล้วเขาจะพามาวัดตลอดค่ะ
อืม
อืม
แต่ก่อนที่เขายังไม่เป็นก็จะมาเดือนละครั้ง
ขับรถมาให้คุณครูอย่างเงี้ยนะคะพามา
ขับรถมาให้ค่ะแต่เขาไม่
อืม
อืม
มาทุกอาทิตย์
ค่ะ
พูดกันตรงๆนะคะตอนนั้นเขายังไม่ซาบซึ้งอะไรอ่ะ
อา
ค่ะ
เข้าใจไหมคะแล้ว เขาก็เหมือนไม่ค่อยอยากอ่ะ
อื
อืม
แต่ตอนหลังๆเขามีกิจกรรมมีส่วนร่วมมาเล่น
ม
อืม
เออๆ
กีตาร์มาอะไรนี่นะ ตอนเย็นเราก็ที่บ้านนะเย็นๆช่วงก่อนเนี่ยเขาก็ยังร้องเพลงไม่ค่อยคล่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ร้องเพลงกันตัว
อืมๆ
อืม
มั่งลูกมั่งลูกว่างลูกก็ช่วยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็จนทำให้นั่น ไปวัดที่ไหนแล้วแต่จะไปฉลองวัดแต่ก่อนไปฉลองวัดบ่อยนะคะช่วงที่สุขภาพยังดีอ่ะแล้วก็
อื
อา
โควิดยังไม่มาเนี่ย
มๆๆ
ค่ะ
ก็จะไป ฉลองวัดไปประชุมไปอะไรเนี่ยก็มีค่ะ
อืม
ไปฉลองวัดนี่จะไปเป็นประจำแล้วทุกครั้งที่ไปฉลองวัด เราจะไปแอบภาวนาสวดภาวนาแล้วก็ขอนะคะ
แอบภาวนาด้วย
อา
ขอแม่พระขอพระ
อา
อืม
เยซูเจ้าขอให้เขากลับใจ
ให้สวดให้เขาอืมคิดถึงนบุญมณิกาเลยอะที่สวดให้นบุญออกัสตินกลับใจอะ
ค่ะ ใช่ลูกของตัวเอง
16-17ปีเนาะ
16
นี่
โอ้นี่กี่ปีคะ
ปี
ประมาณ
เขาเพิ่งจะเป็นคาทอลิกได้ประมาณ6 ปี
อ๋อแต่
ตั้งแต่แต่งมา
อืมประมาณ
คุณครูอยู่ที่นี่ 40 ปี
40 ปี ก็30 กว่าปี
30
30 กว่าปี
คือตามไปตามมาอยู่อย่างนั้นค่ะเขาก็ร่วมในมิสซานะคะแต่ว่าเขายังไม่กลับใจ
อา ก็เป็น เวลาที่เหมาะสมเนาะที่พระเจ้า
ค่ะ
ใช่
ทำงานนั่นเองนะ
แล้วก็เห็นภาพนะคะเห็นภาพที่ชัดเจนอ่ะก็คือพลังแห่งการภาวนานะคะ
อาใช
ค่ะ
ที่พี่บุญยืนได้ภาวนาแล้วก็เห็นว่าพระเจ้าเองเนี่ยก็
่ๆๆ ฟัง
เรียกฟังคำภาวนาแล้วก็ได้เรียกแล้วก็ได้เลือกสามีของพี่ด้วยให้มามีส่วนร่วมใน
เออใช่ อืม
ค่ะ
กิจกรรมของวัดคราวนี้แหละก็เลยกลายเป็นว่าได้ทำกิจกรรมสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันจากการเล่นดนตรีร้องเพลงแล้วก็ที่สุดก็ได้มาเป็นลูกของพระเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆเนาะ
อืม อืมใช
แล้วตอนนี้ก็
่
จะต้องภาวนาก็คือสวดต่อไป เพราะว่าลูกสาวก็แต่งงานกับคนต่างศาสนา
อืม
อ
เหมือนกันแต่เขาก็มาวั
ค่ะ
า
ดนะ
อา
เขาก็เที่ยวไปเที่ยวมาพร้อม
อา
ๆ
กันคือ
อืม
อา
มาทั้งครอบครัวนะวันอาทิตย์เราจะมาวัดนอกจากเขามีธุระเขาก็จะไม่มา
ค่ะ อ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ลูกสาวก็สวดกับพ่อแม่หนูจะเอาอย่างแม่แหละ
า อืมนี่เลยนะเป็นแบบอย่างที่ดี <chuckles> ใช่
อา ดีมาก เป็นแบบอย่างให้กับ
ค่ะ
นะ
ครอบครัวของลูกสาวด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ภาวนาให้แบบว่าได้เป็นไปเหมือนกับที่พี่ยุทธเนาะก็คือเป็นไปตามพระประสงค์ของ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
พระเจ้านะคะ
ค่ะ
จากฟังมาแป๊บหนึ่งเนี่ยเห็นเลยว่าแบบเป็นคนที่มีความเชื่อมากเลยนะแล้วก็ยึดมั่นในพระวาจาของพระเจ้าใช้พระวาจาของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตจริงๆนะคะ
ใช่ๆๆ เราต้องอดทนรอคอยด้วยนะ
ค่ะใช้ความ
อืมนะ
เป็นพระพรที่พระเจ้าก็ประทานให้ควบคู่กันไปด้วย
อดทนค่ะ
เมื่อกี้เห็นบอกว่าก็เพิ่งจะมาอ่านได้ไม่นานหลังจากเกษียณ
นะคะ
เกษียณก่อน2 ปีค่ะเพราะว่าสุขภาพไม่ดี
อา
อ
อา
เกษียณมา 12 ปีแล้วค่ะ
า
อาอย่างงี้
อืม
ตอนนี้ก็เกือบ70แล้วค่ะ
ก็คือ
อื
อาอ่านพระวาจามาก็ประมาณ10
ม
ค่ะ
10กว่าปี
กว่าปีใช่ตอนช่วงหนึ่งที่วิถีชุมชนวัดเขาไปประชุมกันน่ะก็เคยได้ยินข่าวที่วัดนี้เหมือนกันว่าเขาไปทำสุข
ค่ะ ค่ะ
ทำ
ต้นเดือน
ตาม
ใช่ค่ะตาม
ตามบ้าน
บ้าน
บ้านค่ะ
เออ
เออ
ก็วันนี้ก็ได้มาฟังก็โอ้ดีจังเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ได้รับพระวาจาไปที่บ้านด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะทีนี้ฟังแล้วแสดงว่าคุณครูเนี่ยอ่านพระวาจามาค่อนข้างเยอะแหละนะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนิดนึงค่ะ <chuckles> เราเตรียมมา2กล่องนะคะเป็น
ใช่ อา ค่ะ
ค่ะ
ของขวัญกติกาง่ายๆเลยค่ะเดี๋ยวเปิดกล่องของขวัญมาเนี่ยแล้วเห็นสิ่งของในกล่องแล้วคิดถึงพระวาจาตอนไหนหรือ เหตุการณ์ใดก็ได้ไม่ต้องแบบไม่ต้องเป๊ะว่าเป็นข้อนี้ข้อนี้แต่พอเห็นแล้วนึกถึงเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซ้ายขวาลองจับดูก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม หรือขวาดี
ค่ะ
ลองจับดูก็ได้ว่าไหน
อันนี้นะคะ
อาโอเคค่ะ
อันนี้โอเคได้เลยค่ะ
ได้เลย
เปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะเปิดได้เลยลุ้นลุ้นลุ้น
เดี๋ยวลองเปิดเลยค่ะ <laughs> ได้
อะไรเอ
อาเดี๋ยว
อ๋
่ย
หยิบขึ้นมาเลยค่ะอาโอเค
อ เป็น แกะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้กล้องดูนิดนึงนะคะเป็นแกะนะคะ
อา โอ้โฮแกะ เดี๋ยวเราลองดู
แกะ
อืม
ว่าแกะคิดถึงพระวาจาของพระเจ้าตอนไหนหรือเหตุการณ์ในพระคัมภีร์ตอนไหนที่ทำให้รู้สึกคิดถึงแกะโอ้
เดี๋ยวให้คุณรักถือก็ได้นะ
ก็ถึงตอนอุปมาของพระเยซูเจ้าที่ว่ามีคนเลี้ยงแกะ
อืม
ไว้เท่าไหร่คะ100 ตัว
ใช่ค่ะ
แล้วก็พลัดหลงไป
ค่ะ
1 ตัวก็ถามว่าจะไปตามไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อา
ถ้าเป็นเราเราตามไหมอะ
แกะที่พลัดหลง อ่า
ตัวเดียวเอง <laughs> แต่พระเจ้าตาม
ตาม
ใช่ ถ้าเป็นเราเราตามไหมคำถามนี้ก็ดีเหมือนกันนะถ้าเป็นแกะที่เรารักเราก็ตามเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดคนเป็นเจ้าของแกะจริงๆก็น่าจะตามเนาะ
ถ้าเขารักเนาะ
ค่ะ
มันเหมือนมันผูกพันมากกว่าอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาไม่ใช่เป็นเจ้าของเขาอาจจะแค่รู้สึกว่า
ใช่
มันมีตั้ง99ตัวนะที่มันอยู่อ่ะแค่ตัวเดียวเองอาจจะทำความคิดคนทั่วไปนะแต่สัพพระเจ้าไม่ใช่อย่างนั้นเนาะตัวเดียวพระองค์ก็ติดตามด้วย
ต้องเฝ้าอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อืม
ครูจอยล่ะครูจอยคิดถึงพระวาจาตอนไหนเกี่ยวกับแกะ
เริ่มโยงมาเลยนะคะจริงๆอ่ะเป็นคนที่ชอบตอนพระวาจาของยอห์นที่บอกว่าเราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีใช่ไหมคะแล้วก็จริงๆอ่ะชอบเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆแล้วแกะเนี่ยจะฟังเสียงของผู้เลี้ยง
อื ม อืม อืม
คือแกะเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีความเชื่องมากนะคะแล้วก็จะฟังเสียงของผู้เลี้ยงของมันมันจะฟังแต่เสียงนั้นถ้าสมมติมันหลงหายอะค่ะแล้วก็ถ้าไม่ใช่แบบผู้เลี้ยงของมันเนี่ยมันก็จะรออยู่ตรงนั้นหรือติดอยู่ตรงนั้นมันไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเหมือนว่าเอาตัวรอดได้มันไม่เหมือนแกะไม่เหมือนสัตว์ชนิดอื่นๆอะนะคะแล้วก็แกะเนี่ยมันมีความน่ารักก็คือมันเหมือนซื่อๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พอได้ฟังพระวาจาบอกว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยบอกว่าพระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่ดี
อืม อืม ใช่ อืม
เราจะเห็นว่าอย่างที่เราคุยกันว่าถ้าแกะหายเราจะหาไหมในความเป็นมนุษย์ของเราอ่ะเราก็อาจจะรู้สึกว่า ก็มี99ตัวต้องเลี้ยงดูเนาะแต่ชีวิตทั้งชีวิตของพระเยซูเจ้าอะค่ะเราจะเห็นว่าคนบาปคนหนึ่งที่กลับใจคนบาปคนหนึ่งที่มีความเชื่อคนที่ป่วยคนหนึ่งแม้ต่ำต้อยที่สุดสิ่งที่เล็กน้อยที่สุดคนที่เล็กน้อยที่สุดก็เป็นบุคคลที่พระองค์ทรงเอาพระทัยใส่ก็เลยคิดถึงตอนนี้ว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดี
เออ อืม ตอนนี้ พอดีว่าปกติโดยธรรมชาติของสัตว์แกะเนี่ยตาเขาไม่ดีอยู่แล้วเขาจะมองไม่สามารถมองเห็นอะไรได้อย่างชัดเจนด้วยก็เลยเขาจะใช้การฟังเสียงนะโดยธรรมชาติ
อืม ใช่ใช่ค่ะก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วครูรักอะคะชอบหรือว่าคิดถึงตอนไหนคะ
นะคะ อืม คุณรักคิดถึงพอดีเมื่อกี้เห็นแกะแล้วจะคิดถึงตอนนี้แล้วจริงๆเป็นเรื่องราวที่ชอบเรื่องราวหนึ่งก็คือเรื่องของการพิพากษาครั้งสุดท้าย
อืม
ที่พระเยซูเจ้าจะทรงแยกแกะออกจากแพะ
แยก ค่ะ
นะคะก็คือถ้าในอุปมาในเรื่องราวนี้การพิพากษาเนี่ยก็คือเปรียบเหมือนคนที่ทำกิจการดีต่างๆก็คือเป็นเหมือนแกะที่เชื่อฟัง
อืม ค่ะ
แล้วก็ปฏิบัติกิจเมตตาต่างๆตามคำสอนของที่พระเจ้าทรงสอน
อืม ค่ะ
นะคะในเรื่องของกิจเมตตาทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิตนะอย่างเช่นใครไม่มีเสื้อผ้าก็แบ่งปันเสื้อผ้าใครหิวกระหายก็ให้น้ำให้ข้าว
อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยก็คือเป็นการปลอบประโลมแล้วก็คือพูดง่ายๆคือปฏิบัติตามคำสอนของพระเยซูเจ้าก็จะเป็นเหมือนแกะที่ฟังเสียง
อืม
โยงจากครูจอยเนาะถ้าเราฟังเสียงพระเจ้าเราก็จะปฏิบัติตามสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสอนเราด้วยนะแล้วถึงวันที่พิพากษาครั้งสุดท้ายเราจะเป็นแกะที่พระองค์จะไม่ทำลายแต่จะทรงรับเราเข้าสู่พระอาณาจักรของพระองค์แล้วก็วันหนึ่งจะกลับคืนชีพเหมือนพระเยซูเจ้าด้วยเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ อืม ฟังจากที่ครูรักบอกแล้วเนี่ยก็จะเห็นภาพได้ชัดนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำสอนของพระเยซูเจ้าไม่ได้สั่งให้เราทำอะไรที่ยากเลยใช่ไหม
อืม
ค่ะค่ะ
คะให้เราแบ่งปันเสื้อผ้าอาหารหรือว่าสิ่งของที่เรามีน้ำดื่มเท่านั้นเองก็เป็นหนทางที่จะเข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์
อืมใช่ใช่ อืม
ของพระเจ้าได้แล้ว
อันนี้ด้วยนะครูจอยเพิ่มนิดนึงรวมถึงการแบ่งการอะไรนะ การให้คำปรึกษาให้คำแนะนำคนที่สงสัยหรือแม้แต่ว่าปลอบประโลมใจคนที่เขาอาจจะแบบมีปัญหาในชีวิตหรือยากลำบาก
ค่ะ อืม อืม
อย่างเงี้ยก็ถืออยู่ในถ้อยคำที่พระเยซูเจ้าได้สอนเราเหมือนกันนะคะ
เราอาจจะไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรมากมายเนาะแต่ว่าสิ่งที่เรามีเราแบ่งปันการให้เวลาการให้คำปรึกษา
อืม อา
แล้วก็อย่างเงี้ยการสวดภาวนาให้
ใช่ๆ
ค่ะ
ก็เป็นหนทางที่จะได้เข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าด้วยนะคะ
ใช่นะคะ
ถือว่าวันนี้แกะก็ได้
ตบมือให้นะ
ได้
ให้
คะเก่งมาก
ทำภารกิจสำเร็จนะคะก็ถือ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ว่าอ่านพระวาจาของพระเจ้าแล้วก็จดจำได้เนาะบางทีเราก็อาจจะเป็นแกะตัวนั้นที่พี่เขาคิดถึงเนาะแกะที่หลงหายไปแต่ถ้าพระเยซูเจ้าตามเรากลับมาแล้วเราตามกลับมาเราก็กลับมาเป็นลูกของพระอีกได้ครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ๆ อืม ค่ะ
เนาะอันนี้ก็เป็นช่วงที่เป็นช่วงพิเศษของรายการนะก็อยากเชิญชวนท่านผู้ชมนะคะเห็นแกะแล้วแล้วท่านผู้ชมล่ะคะคิดถึงพระวาจาของพระเจ้าตอนไหนคิดถึงพระวาจาไปด้วยกันนะคะ
อืม อืมค่ะอา
เอาละค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงที่2นะคะก็คืออาจจะจริงๆพี่เขาก็ได้แบ่งปันเนาะเกี่ยวกับชีวิตพอสมควรแล้วล่ะแต่ว่าอยากจะรู้ว่ามันมีช่วงไหนของชีวิตที่รู้สึกว่ามีพระวาจาหรือเรื่องราวในพระวจนะที่ตรงกับชีวิตของพี่มีบ้างไหมคะที่รู้สึกว่าตรงแบบ มัน เหมือนชีวิตของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมคะ
อืมอาจจะประสบอยู่พอประสบเหตุการณ์นี้แล้วก็เฮ้ยคิดถึงพระวาจานอกเหนือจากเมื่อกี้ที่แบ่งปันน่ะค่ะมีอีกไหมอะไรอย่างงี้
พระวาจาตอนนี้
นึกถึงลูกสาว
ค่ะ
ค่ะ
เขาทำงาน
อืม
เวลานะเขามีปัญหาเขาจะใช้โทรนะไม่รู้จะไปพูดให้ใครฟัง
อืม
อืม
ลูกสาวเป็นคนไม่ชอบ คือไม่ชอบว่าใครไม่ชอบนินทาไม่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่น
อืมอืม
ค่ะ
เขาจะเล่าก็คือไม่เล่ากับเพื่อนเขาจะเล่ากับแม่
อืม
อย่างงู้นอย่างงี้ในฐานะที่เขาเป็นลูกน้องนะผู้นำ
ค่ะ
เขาก็เล่านะแต่ขอสงวนไว้ว่าเขาเล่าว่าอะไร
อาค่ะ
อืม
นี่ก็จะสอนลูกว่า พระเยซูสอนว่ายังไงให้รักศัตรูให้สวด
อื
อื
ภาวนาให้กับคน
ม
ม
ที่เขาเบียดเบียนเราเนี่ย
ค่ะ
อืมๆ
จะบอกเขาประจำเวลาหนูไปแก้บาปหนูต้องให้อภัยถ้าหนูไม่ให้อภัยเขา
อืม อืม
หนูตัวหนูเองนั่นแหละ มันนะเหมือนกับบาปไม่หลุดนะ
เหมือนพระเจ้า
อ
ก็สอนเขาอย่างนั้นใช่
ก็ไม่ให้อภัยเรา
ื
ค่ะ
อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ม
เราจะต้องให้อภัยต้อง
อืม
เวลาเขานั่นเราต้องสวดภาวนาให้เขา
อืม
ให้ผู้ที่เบียดเบียนเรา
อืม ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ไปโกรธโต้ตอบไม่ให้อภัยอย่างนี้ไม่ถูกก็สอนนะคะ
อืมอืม
เนี่ยข้อดีของการอ่านพระวาจาเราสามารถจะสอนลูกได้
อืม นะ
เหมือนเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตป่
ใช
ค่ะ
ระจำวันได้เลยอะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับพระวาจาของพระเจ้าก็เป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่สอนเราในยุคปัจจุบันแล้วก็
อืม
สามารถนำไปใช้ในชีวิตได้จริงๆนะคะเนาะ
อืม ใช่ๆเป็นชีวิตจริงๆ
อืม
แล้วมันมีเหตุการณ์ตอนไหนบ้างไหมคะในชีวิตเราที่เราอาจจะแบบอาจจะมีความผิดพลาดเนาะเราอาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างนี่แหละที่เรารู้สึกว่าเราเองเราก็ไม่ได้ชอบเนาะตัวเราในบางนิสัยอะไรเงี้ย
เหมือนช่วยเปลี่ยนแปลง
เออแล้วพระวาจาพระเจ้า
นิสัยเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรเงี้ยมีบ้างไหมคะ
มาเปลี่ยนแปลงเราอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีบ้างค่ะแต่ก่อนนี้ยังอายุยังไม่มากจึงจะเป็นคนอารมณ์ร้อน
อืม
อา
นะคะ เดี๋ยวขนาดลูกยังบอกเลยครับว่าแม่
<chuckles>
เดี๋ยวนี้แม่เปลี่ยนไปนะ
นี
นี
แม่อาร่มณ์เย็นขึ้น
่
อา
เยอะแล้วก็แม่ก็ไม่ค่อยดุก็ไม่ว่าปกติจะเป็นคนเข้มงวดกับลูก
อา
ค่ะ
จะสอนลูกนะแต่ว่า
อืม
มีความเป็นครูไงใช่
ใช่
ค่ะ
ไหมคะครูเนาะอืม
นะ แล้วก็แบบว่าพูดถึงแล้วว่าที่เราไปสัมภาษณ์มาตามวัดต่างๆเนาะเราก็จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยพระวาจาก็เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
นิสัย
ค่ะ
อืม
จริงๆอ่ะอารมณ์โมโหอารมณ์ร้ายอะไรเงี้ยมันก็เป็นอารมณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่ง
ธรรมชาติของมนุษย์อืม
แต่ว่ามันเกิดขึ้นได้ถ้ามันไม่ใช่แบบว่าเกิดขึ้นตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะมันก็เกิดขึ้นได้แต่
ใช่ๆๆ
พอเรามีพระวาจาของพระเจ้ามันก็ง่ายที่เราจะหยุดอารมณ์โกรธอารมณ์ร้ายนั้นได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ
อืม อืมเคยโมโหแรงๆไหมคะแล้วแบบรู้สึกว่าเราก็หยุดคิดเฮ้ยพระเจ้าบอกเราแบบ
ก็
ค่ะ
นี้อะไรอย่างเงี้ยเคยมีด้วยเหรอ
เคยค่ะ
เออ
พอเคยโมโหแรงๆแล้วนึกขึ้นมา พระสอนอย่างนี้นะให้อดทนความรักต้องอดทนเราต้องอดทน
อืม
อืมอืม
เรารักลูกรักครอบครัว
อ
อ่า
เราต้องอดทน
าๆ
เนี่ยค่ะมีค่ะ
อืมก็ช่วยขัดเกลาเรานะช่วย
<laughs>
ค่ะ
ใช่ใช่
เปลี่ยนแปลงเราให้เป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็นิ่งขึ้นอืม
ค่ะ ค่ะเป็นคนใจเย็นขึ้นค่ะ
อืม
ดีจังเนาะ
ถือว่าแบบ มีพระวาจาอยู่ ในชีวิตอยู่เสมอ
ค่ะ
ใช่
แล้วมันก็ถ้าเราทำบ่อยๆอ่ะมันจะเกลา แล้วก็ทำให้เราเปลี่ยน
เราเปลี่ยนได้ค่ะ
อืมเปลี่ยนไปจริง
อืมเนี่ยค่ะฟังจากคุณครูเนี่ยสังเกตว่าเวลาที่คุณครูพูดเนี่ยก็ถ้ามีพูดถึงพระวาจาขึ้นมาง่ายมากเลย
ๆง่าย
คุณครูจะเอาไปประยุกต์ใช้ในเหตุการณ์ต่างๆได้ง่ายมากได้ง่ายมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสอนลูกหรือแม้แต่อารมณ์ของตัวเอง
อืม ค่ะ อืม
ก็จะมีพระวาจาพระเจ้าที่มันผุดขึ้นมาในใจของเราในความคิดของเรา
อืม
พระวาจาของพระเจ้า
ที่ช่วยประคับประคอง
จะช่วยดำเนินช่วยให้การดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน เป็นไป
อืม
อืม
แบบ
ในหนทางที่ดีด้วยใช่
ราบเรียบได้ง่ายขึ้นค่ะ
ใช
ไหมคะ
่
นะดีค่ะมีเชื่อว่าหลายๆท่านผู้ชมผู้ฟังในคลิปนี้เวลาที่ฟังเราจะรู้สึกเฮ้ยพระวาจานี้เชิญชวนให้เราอ่าน
อืม
มากขึ้นเลยนะคะแล้วว่ามันมีผลต่อชีวิตเราจริงๆด้วยนะค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้ ได้แบบว่าแบ่งปันนะคะแล้วก็แบ่งปันถึงข้อดีก็ได้นะคะหรือว่าอยากเชิญชวนผู้อื่นเนี่ยจะได้อ่านพระวาจาของพระเจ้าหรือพูดถึงพระคัมภีร์ก็ได้แล้วก็เชิญชวนพวกที่ชมอยู่ผู้ชมอยู่นะคะจะได้อ่านพระวาจาของพระเจ้าเป็นประจำเหมือนที่พี่ได้ทำอยู่ด้วยอะค่ะ
อา อืม
ก่อนอ่านพระวาจา ขอร้องเพลงสักตอนได้ไหมคะ
อะได้ค่ะ
โอ้โหได้เลยค่ะ
คือเป็นเพลงที่ชอบมาก
<laughs> อืม
เออ
เพราะเนื้อเนี่ยซึ้งและชอบอ่านชอบฟัง
ค่ะ
อืม
เวลาอยู่คนเดียวจะร้องประจำ
อืม
คิดว่าคุณครูสองคนก็ร้องได้
อืม
ช่วยร้องด้วยนะคะ
<laughs> ได้ค่ะ
ร้องคนเดียวแล้วเคยร้องให้สามีฟังไหมคะ
อาจจะ <laughs> เราคนเดียวอาจจะพอ <laughs> อ่ะลอง
<laughs> เออ
คือ
ดูนะคะ
เพลงอะไรพักพิงใน
อา
พระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพลังโปรดเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติชัยในความตายความบาปโปรดเดิน เคียงข้างฉัน
ปรบมือเพราะ
เพราะมาก
ขอเชิญชวนนะ
มาก
เลย
ค่ะ
คะ ทุกคนมาอ่านพระวาจากันการอ่านพระวาจาก็เหมือนกับเราได้สนทนาพูดคุยกับพระ ในแต่ละวันบอกความทุกข์ความสุขของเราถ้าเรามีความสุขเราก็ขอบคุณพระ
อืม
ถ้าเรามีสิ่งใดที่เราคิดว่าเราทำผิดทำไม่ดีก็ขอโทษพระมีปัญหาอะไรก็เหมือนกับเราได้ปรึกษาหารือกับพระ
อืม
แล้ว
อืม
พออ่านไปเหมือนเราจะมีทางแก้ไขปัญหานั้นขอให้ทุกคนอ่านถ้าเราไม่ทิ้งพระเรานึกถึงเราสวดภาวนาเรารำพึงถึงพระเสมอพระก็จะไม่ทิ้งเราค่ะ
อื
นี่ใช่เลยนะคะก็เวลาที่เราสวดภาวนาเราก็กำลังพูดกับพระองค์แต่ว่าอะไรที่เราฟังพระวาจาเราก็กำลังฟัง
มนี่ไง ใช่ ฟัง เสียงพระเจ้าด้วยอ่านพระวาจาเนาะก็เหมือนฟังพระเจ้าบอกกับเรานั่นเองนะคะ
สิ่งที่พระองค์ตรัสกับเราเนาะ ใช่ค่ะ เนาะพักพิงในพระเจ้าเหมือนใช้พระวาจาของพระเจ้าเป็นที่พักพิงของเราเลย
ค่ะ
เหมือนเป็นความมั่นใจว่ายังไงพระเจ้าก็เดินไปพร้อมกับเราเสมอไม่ได้ทอดทิ้งถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นพระองค์เนาะในยุคปัจจุบันนี้แล้วแต่พระองค์ก็ได้ให้มรดกชิ้นหนึ่งด้วยที่ก็คือพระวาจาพระเจ้านี่แหละที่มาคอยเตือนใจเรามาคอยสอนเรานะคะ
นะคะ อืม เราก็ลืมถามเลยเนาะว่าทำไมถึงอยากร้องเพลงนี้นะคะ
<laughs> เออ
ชอบมากเลยค่ะเพลงนี้เหมือนกับว่าเรามีพระไปเหมือนกับอยู่ข้างๆกายเราต
อืม อา
อนที่ไปอยู่ศรีราชนะคะเขาไม่ให้เฝ้าเลยค่ะไม่สบายเนี่ย
ค่ะเหมือนอยู่คนเดียวเลย
เราจะนอนอยู่คนเดียวนะคะเตียงหนึ่งคนเดียวเลย
อืม
จะไม่มีญาติไม่มีอะไร นอนไปนึกไปร้องในใจถึงตอนที่อะไรพระองค์เคียงข้างเราตลอดไปมีพระองค์
เออ
ช่วงโควิดไง
อยู่เคียงข้าง
อืม
อืม
ค่ะ
โควิดทำให้เราห่างกันแต่พระเจ้าไม่เคยห่างไกลนะคะ
ค่ะ
นี่ ก็ไปได้นะคะ
<laughs> อ่ะ สำหรับรายการของเรานะคะก็มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆมอบให้ด้วยนะคะเนื่องจากว่านักบุญมาริ่อาเนาะเดี๋ยวให้คุณ
ค่ะ นี
ค่ะ
โคจอยนะคะมอบ
นี่ค่
ขอบคุณค่ะ
ให้นะคะ
ะ
รูปแม่พระนะคะเป็นของที่
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
ระลึกเล็กๆน้อยๆจากรายการของเราเช้าวันเสาร์เราคิดถึงพระวาจานะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ได้ติดตามรับชมรายการของเรานะคิดว่าเนื้อหาสาระที่เราได้คุยกันประสบการณ์ชีวิตการแบ่งปันของพี่บุญยืนวันนี้ก็จะได้เป็นเรื่องราวที่ดีแล้วก็ได้ เพิ่มพูนความเชื่อในใจของพวกเราแต่ละคนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืมใช่
Subscribe แล้วก็ ฝากติชมรายการของเราด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะแขกรับเชิญจะเป็นใครเดี๋ยวรอติดตามได้ทางช่องของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ 10 โมงถึง 10โมงครึ่งนะคะอย่าลืมนะคะติดตามรายการของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอพระเจ้าอวยพรด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เรา 3คนใช่ค่ะต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พระเจ้าข้า ขออย่าให้เป็นไปตามใจข้าพเจ้า แต่โปรดให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิด
มากมายในชีวิต